ยินดีต้อนรับสู่ Car Culture Club แหล่งรวมความหลงใหลของคนรักรถที่เทคโนโลยี ความหรูหราและสมรรถนะมาพบกัน ถ้าคุณคือคนที่ชอบรถยนต์ที่สร้างแรงบันดาลใจในการขับขี่ ที่นี่คือที่ของคุณ วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถยนต์รุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอย Toyota Corolla 2026 รุ่นล่าสุดของตำนานซีดานระดับโลก ที่ได้รับการพัฒนาใหม่หมดจดทั้งดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีสุดล้ำสมัย มาเริ่มกันเลย Toyota Corolla 2026 มาพร้อมแนวคิดการออกแบบใหม่ของ Toyota Bold and Dynamic ให้ความรู้สึกสปอร์ตโฉบเฉี่ยวและมั่นใจยิ่งขึ้นตัวรถมีความกว้างและเตี้ยลงกว่าเดิม ทำให้ดูปราดเปรียวและมั่นคงบนถนนมากกว่าเดิม ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ดุดัน พร้อมไฟหน้าเลดทรงเรียวต่อเนื่องเข้ากับซุ้มล้อ ให้ความรู้สึกหรูและล้ำยุคเส้นสายรอบคันถูกออกแบบให้ลู่ลม ลดแรงต้านอากาศและเพิ่มความประหยัดน้ำมันโตโยต้าคำนวณทุกรายละเอียดตั้งแต่รูปทรงของกระจกมองข้างไปจนถึงสปอยเลอร์ท้าย เพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลและมีประสิทธิภาพสูงสุด ในด้านขุมพลัง Toyota Corolla 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร Dynamic Force ให้กำลังประมาณ 170 แรงม้าขับขี่นุ่มนวลและประหยัดเชื้อเพลิงสุดๆ และไฮไลท์สำคัญคือรุ่นไฮบริดใหม่ล่าสุดที่ใช้เทคโนโลยี Hybrid Generation ที่ 5 ของ Toyota ให้พลังแรงขึ้นแต่กินน้ำน้อยลง เหมาะกับยุคแห่งพลังงานสะอาดอย่างแท้จริง สำหรับสายซิ่งโตโยต้าก็ไม่ลืม เพราะยังมีรุ่น Corolla GR Sport ที่มาพร้อมช่วงล่างแบบ Sport Paddle Shift และดีไซน์ Aerodynamic ที่ปรับปรุงใหม่ เพื่อการขับขี่ที่เร้าใจและมั่นใจในทุกโค้ง ไม่ว่าคุณจะขับในเมืองหรือทางไกล Corolla 2026 พร้อมตอบโจทย์ทุกสไตล์ของคุณ ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด เน้นความหรูหราและล้ำยุคแผงคอนโซลติดตั้งจอสัมผัสลอยขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบ Infotainment ทำงานเร็วขึ้นและใช้งานง่ายขึ้นกว่าเดิม วัสดุภายในเลือกใช้แบบพรีเมียม เพิ่มไฟ ambient และเบาะที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ช่วยให้ขับได้นานโดยไม่เมื่อย ในด้านความปลอดภัย Toyota Corolla 2026 มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense 4.0 ที่อัดแน่นด้วยฟีเจอร์อัจฉริยะ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาเลน ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนมุมอับ และระบบตรวจจับความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ ทุกระบบทำงานร่วมกันเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของคุณและผู้โดยสาร Corolla 2026 ยังขึ้นชื่อเรื่องความคุ้มค่าและความอเนกประสงค์ เหมาะกับทั้งวัยทำงานและครอบครัว ที่ต้องการรถที่เชื่อถือได้และประหยัดจริง รุ่นไฮบริดทำอัตราสิ้นเปลืองได้สูงสุดถึง 26 กิโลเมตรต่อลิตร และแน่นอนโตโยต้ายังคงมุ่งมั่นสู่เป้าหมาย carbon neutral ในอนาคต ในส่วนของราคาโตโยต้าตั้งใจให้โคโรล่ายังคงเข้าถึงได้ง่าย โดยรุ่นเริ่มต้นคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 850,000 บาท ส่วนรุ่นไฮบริดและ GR Sport จะสูงขึ้นเล็กน้อยตามสมรรถนะและอุปกรณ์เพิ่มเติม ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของโตโยต้าหรือกำลังมองหารถใหม่ในปีหน้า Corolla 2026 คือคำตอบที่ครบทุกด้าน ทั้งความสวยความปลอดภัยเทคโนโลยีและความคุ้มค่าในคันเดียว ตำนานซีดานที่ทั่วโลกไว้วางใจ กลับมาอีกครั้งพร้อมอนาคตที่ดีกว่าเดิม ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆจากทั่วโลกกับ Car Culture Club แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวของรถยนต์ที่คุณต้องรู้ ที่นี่ที่เดียว Car Culture Club เสียงของคนรักรถตัวจริง